ศิลปะที่จำแนกการรับสัมผัสของมนุษย์ได้เป็น 3 สาขามีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ จากหนังสือทัศนศิลป์นะครับม.4 ถึงม.6 เลยออกแบบโดย AI อันนี้โอ้โหสวยงามมากนะครับผมอ่ะคือในส่วนของความสัมพันธ์ของทัศนศิลป์กับสังคมเนี่ยครับมีความสำคัญอย่างมาก แน่นอนครับว่าการรับสัมผัสของมนุษย์เนี่ยมันแบ่งได้เป็น 3 สาขาก็คือ Visual Art นะครับทัศนศิลป์ก็เป็นเรื่องของการรับสัมผัสด้วยการเห็นได้แก่จิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมนะครับแต่ในส่วนของ Oral Art นะครับโสตศิลป์เนี่ยเป็นศิลปะที่รับสัมผัสด้วยการฟัง ได้แก่ดนตรีและวรรณกรรมผ่านการอ่านหรือร้องนะครับเป็นเพลงแจ๊สจะเพลงแจ๊สก็ได้หรือว่าเพลงจำพวกพื้นบ้านได้หมดทั้งมวลนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของโสตศิลป์เนาะถัดมาคือโสตทัศนศิลป์นะครับ Audio Visual Art เนี่ยก็เป็นศิลปะที่รับสัมผัสด้วยการฟังและการเห็นพร้อมกัน ได้แก่การแสดงภาพยนตร์นะครับผมอันนำมาซึ่งของความคิดที่เรานั้นได้สัมผัสตามจินตนาการ แล้วก็ได้เห็นไปพร้อมกัน เหมือนเป็นกึ่งโสตกึ่งทัศนะอย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับคือความสำคัญ